เพราะอยากได้ของถูกฉันเลยถูกหลอก เจ้าของห้องรีบเร่งให้ฉันเซ็นสัญญาเช่า แล้วยัดเงิน 9,000 หยวนใส่มือฉันแล้วก็หายตัวไปเลย ฉันเคลิ้มมองเงินในมือกับกุญแจห้องเช่า ฉันหัวเราะลั่นเหมือนหมูดีใจ ตัวฉันเองยังไม่รู้สึกกลัวเลย จะไปกลัวพวกสิ่งสกปรกพวกนี้ได้ยังไง ถ้ามีผีจริงๆ ฉันต้องจับมัน มาทำงานบ้านทุกอย่างให้ฉันหมดเลย แต่คืนแรกที่เพิ่งย้ายเข้าอยู่ก๊อกน้ำก็เปิดเอง ฉันตะโกนใส่อากาศว่าค่าน้ำเธอเป็นคนจ่ายนะ สายก๊อกน้ำก็หยุดไหลทันที ฉันคิดว่านี่คือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรม ไม่คิดเลยว่าพอวันรุ่งขึ้นบนโต๊ะอาหารจะมีกับข้าว3อย่าง1ซุป ดูน่ากินสุดๆ สำหรับคนที่ทั้งปีอยู่ด้วยอาหารเดลิเวอรี่อย่างฉัน น้ำลายไหลไม่หยุดทันที ท้องหิวชนะความกลัวไปเรียบร้อย ฉันซัดเหมือนน้ำหลากกวาดอาหารบนโต๊ะเกลี้ยง แม้แต่หยดน้ำซุปก็ไม่เหลือ อิ่มหนำสำราญแล้ว ฉันลูบท้องที่พองโตของตัวเอง หันไปชมอากาศลอยๆ ฝีมือใช้ได้เลยนะ พรุ่งนี้เอาอีกนะ พอพูดเสร็จฉันก็ขับรถไปทำงานทันที เมื่อถึงค่ำกลับมายังไม่ทันเปิดประตูฉันก็ได้กลิ่นหอมลอยพุ่งขึ้นมา บนโต๊ะเต็มไปด้วยอาหารที่ดูน่าอร่อย และฉันก็กินมันไปจนหมด กินฟรีติดกัน3 วัน ฉันเริ่มรู้สึกเกรงใจนิดหน่อย ผีตนนี้ไม่ใช่แค่เชื่องเท่านั้นยังเป็นแม่บ้านเก่งอีกด้วย ฉันหยิบโพดอิฐสีชมพูแผ่นหนึ่งจากลิ้นชัก ใช้ปากกาหมึกเข้มเขียนลงไป สวัสดีจ้าเธอชื่ออะไรเหรอ บุญคุณที่ช่วยเลี้ยงฉันไว้ ฉันเกรงใจมากเลยนะ เขียนเสร็จฉันวางกระดาษโน้ตไว้กลางโต๊ะอาหาร เช้าวันรุ่งขึ้นบนโต๊ะก็ยังเป็นมื้อเช้าชุดใหญ่ ข้างๆโพดอิฐของฉันมีโพดอิฐอีกใบที่เหมือนกันเป๊ะ บนกระดาษมีลายมือสวยมาก เหลียวเฟี้ยวเฟี้ยวชื่อนี้เพราะดีจริงๆ พอกินเสร็จฉันก็เขียนข้อความในกระดาษไว้อีก เหลียวเฟี้ยวเฟี้ยวฝีมือการทำอาหารของเธอนี่สุดยอดมาก ส่วนฉันนี่ช่างน่าเสียดาย ตกเย็นบนโต๊ะก็มีมื้อเย็นชุดใหญ่ ใต้โพดอิฐของฉันมีข้อความตอบกลับเพิ่มอีกบรรทัด ฟุตบอลเลเกอร์คืออะไรเหรอ ฉันอดหัวเราะออกมาไม่ได้ ดูท่าแล้วเธอน่าจะตายมานานมากแล้ว สุดสัปดาห์ฉันนอนแผ่เล่นเกมอยู่บนโซฟา อยู่ดีๆเสียงกริ่งประตูก็ดังขึ้น ฉันมองผ่านตาแมว เป็นเพื่อนร่วมงานของฉันโตจือเติง หมอนั่นมาที่นี่ทำไมกัน ความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พอฉันเปิดประตู โตจือเติงก็เอามือพัดหน้าตัวเองไปมา ทำหน้ารังเกียจยืนอยู่หน้าประตูเหมือนว่าที่นี่มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ นายอยู่ที่แบบนี้จริงๆเหรอ ดูเหมือนกองขยะเลยนะ ได้ยินว่าค่าเช่าที่นี่ถูกจนน่าตกใจ แน่ใจนะว่าไม่มีปัญหาอะไร ดีจะตายกว้างสว่าง เพื่อนบ้านก็เป็นมิตร ฮ่าฮ่า เพื่อนบ้านนะนะ คนในตึกนี้ตอนกลางคืนกล้าออกไปข้างนอกไหม ฉันได้ยินมาว่าที่นี่เคยมีคนตาย ฉันไม่สนใจเขาเลย หันหลังจะปิดประตู แต่โตจือเติงก็แทรกตัวเข้ามาอย่างว่องไว เฮ้ยอย่าเพิ่งไล่คนกันสิ ฉันตั้งใจมาหานายด้วยความหวังดีนะ ทำไมท่าทีนายเป็นแบบนี้ล่ะ พูดจบโตจือเติงก็เดินสำรวจทั่วห้องเองเฉย พอเดินมาถึงโต๊ะเขาก็หยุดกึก โอ้โห ยังมีของโบราณด้วยเหรอ ของจริงหรือปลอมกันแน่ ขอดูหน่อยสิ อย่าแตะต้องนะ ฉันตะโกนลั่น แต่ก็สายไปแล้ว มือของโตจือเติงแตะโดนแจกันเข้าเต็มๆ เหมือนเขาจับไม่มั่น แจกันร่วงตกลงสู่พื้นตรงๆ ใจฉันแทบหล่นไปอยู่ที่คอ ตอนเสี้ยววินาทีที่แจกันกำลังจะสัมผัสพื้นอย่างใกล้ชิด มันก็หยุดกลางอากาศ ลอยอยู่กลางอากาศเฉยเลย รอยยิ้มของโตจือเติงแข็งค้างบนหน้า ตาเบิกโพลงเหมือนแว่นทองเหลืองสองวง ถัดมาแจกันก็ค่อยๆลอยขึ้น ลงวางบนโต๊ะอย่างมั่นคง ทั้งห้องเงียบสนิท สีหน้าของโตจือเติงเปลี่ยนจากแดงเป็นขาว แล้วจากขาวเป็นเขียว เขาสั่นเท้าชี้ไปที่แจกัน มัน มีผี ฉันมองแผ่นหลังอันน่าสมเพชของโตจือเติง แล้วหันมามองแจกันบนโต๊ะถอนหายใจเฮือกหนึ่งเหลียวเฟี้ยวเฟี้ยว ฉันบอกเธอกี่ครั้งแล้วว่า ต้องถ่อมตัวหน่อย แจกันใบนี้แพงขนาดนั้น ถ้าทำแตกขึ้นมาเธอจ่ายไหวเหรอ ในอากาศไม่มีเสียงตอบรับสักแอะค่ำคืนนั้นฉันนอนอยู่บนเตียง ครั้งแรกที่เป็นฝ่ายเริ่มคุยกับเหลียวเฟี้ยวเฟี้ยว ฉันเล่าให้เธอฟังเรื่องปวดหัวในบริษัท เล่าเรื่องความน่ารำคาญของโตจือเตอในวันนี้ ฉันบอกว่าฉันอยากหาเงินให้ได้เยอะๆ ซื้อบ้านของตัวเองสักหลัง จะได้ไม่ต้องดูสีหน้าคนอื่นอีก พูดจบฉันก็หลับไปเลย เช้าวันรุ่งขึ้นฉันสะดุ้งตื่นเพราะความหนาว อุณหภูมิในห้องเหมือนลดลงจนเกือบเป็นน้ำแข็ง ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู ได้รับข้อความจากบริษัทไฟฟ้า เป็นบิลค่าไฟเดือนนี้ ฉันจ้องตัวเลขนั้นอยู่ตั้งนานเป็นนาที 3,800 หยวน อยู่คนเดียวฉันจะใช้ไฟเยอะขนาดนี้ได้ยังไง ฉันจู่ๆก็นึกอะไรบางอย่างออกก๊อกน้ำเปิดเองทีวีติดเองตอนเที่ยงคืน แล้วยังมื้ออาหารที่โผล่มาตรงเวลาแทบทุกวัน หรือว่าปรากฏการณ์ประหลาดพวกนี้ก็กินไฟเหมือนกัน ความโกรธพุ่งขึ้นไปถึงหัว ฉันเด้งลุกจากเตียง ตะโกนใส่ห้องที่ไม่มีคนเหลียวเฟี้ยวเฟี้ยว ออกมานี่เดี๋ยวนี้ ค่าไฟนี่มันยังไงกัน 3,800 หยวน ทำไมไม่ไปปล้นเอาเลยล่ะ เธอใช้ความรักผลิตไฟฟ้าหรือไง ไม่สิ เธอใช้ไฟของฉันมาผลิตพลังงานต่างหาก เงินก้อนนี้เธอต้องจ่ายคืน พูดไม่ทันขาดคำไฟในห้องก็เริ่มกระพริบบ้าคลั่ง ความเย็นไหลขึ้นมาจากฝ่าเท้า ฉันเห็นเงาดำที่มุมห้อง เริ่มขยับตัวอย่างผิดธรรมชาติ ทันใดนั้นเสียงเย็นเยียบ ไร้อารมณ์ดังขึ้นในหัวของฉัน ลองพูดอีกทีสิ ความกลัวกินเวลาแค่1 วินาที ความโกรธเพราะท้องหิวก็ขึ้นมาครอบงำทันที ฉันยกหน้าจอโทรศัพท์ไปจอเงาดำนั้น ฉันบอกว่าค่าไฟนี้เธอต้องจ่าย ดูให้ชัดๆเลยนะ 3,800 หยวน เงินเดือนฉันได้เท่าไหร่กันเชียว จ่ายค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟแล้ว เดือนนี้ฉันก็เหลือแต่ลมหายใจจะกิน เธอวันนนเอาแต่เล่นของในบ้านฉัน ทั้งทำอาหารทั้งเปิดเครื่องไฟฟ้าลอยไปลอยมา แล้วทำไมตอนนี้ถึงไม่ยอมจ่ายเงินค่าไฟฟ้า ดูเหมือนว่าเงาดำก็สะดุ้งในสิ่งที่ฉันพูดเหมือนกัน เสียงเย็นเยียบดังขึ้นมาอีกครั้งในหัวฉัน ชะ ฉันไม่มีเงิน ฉันโกรธจนจะระเบิด ไม่มีเงินแล้วยังกล้ามาเถียงอีกเหรอเหลียวเฟี้ยวเฟี้ยวฉันบอกให้รู้ไว้นะ ตอนนี้เราเป็นรูมเมทกันแล้ว รูมเมทต้องแบ่งกันใช้ให้ยุติธรรม เธออยู่บ้านของฉันใช้ไฟของฉันทำกับข้าวให้ฉันถือว่าหักค่าเช่า แบบนี้ก็สมเหตุสมผลดี แต่เธอห้ามใช้ไฟเกินตัวแบบนี้อีก จากวันนี้ไปต้องประหยัดพลังงาน ไม่มีเรื่องอะไรอย่าเปิดทีวีเล่นๆ ล้างจานก็อย่าทำอะไรยุ่งยากเกินไป กับข้าวสองอย่างหนึ่งซุปก็พอแล้ว แล้วก็ห้ามผมมาหลอกคนมั่วซั่วอีก โดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานฉันค่าชดเชยเสียหายทางใจแพงนะ ได้ยินดังนั้นเงาดำก็ค่อยๆจางหายไป เหลือแค่เสียงบ่นว่าเข้าใจแล้วอย่างน้อยใจ ฉันถอนหายใจโล่งอกรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นฮีโร่ที่เพิ่งเจรจาสำเร็จ ไปทวงหนี้จากพี่ฉันคงเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ ตั้งแต่วันนั้นเหลียวเฟี้ยวเฟี้ยวก็เริ่มประหยัดพลังงานจริงๆ ทีวีก็ไม่เปิดเองตอนดึกอีก ตอนเย็นก็จาก3อย่างหนึ่งซุปเหลือ2อย่างหนึ่งซุป ถึงกับข้าวจะเรียบง่ายขึ้น แต่รสชาติก็ยังดีเหมือนเดิม ฉันเริ่มซื้อของเซ่นไหว้ให้เธอบ้างเช่นชุดกระดาษสวยๆกับเครื่องสำอางกระดาษ ฉันก็ไม่รู้ว่าเธอจะใช้ได้ไหม แต่ฉันสัมผัสได้ว่า บรรยากาศในบ้านอบอุ่นขึ้นเรื่อยๆ โตจือเติงตั้งแต่โดนหลอกครั้งนั้น ก็ไม่มองหน้าฉันที่บริษัทอีกเลย ในการทำงานเขาก็คอยหาเรื่องกลั่นแกล้งฉันตลอด ว่าหนึ่งผู้อำนวยการมอบหมายงานด่วนให้ทีมเรา ให้ทำแผนให้เสร็จภายใน3 วัน หัวหน้าทีมแบ่งส่วนวิเคราะห์ ข้อมูลต่างๆให้ฉันกับโตจือเติงทำ โตจือเติงยิ้มปลอมๆต่อหน้าทุกคน จางปี้ฝาน ส่วนนี้เธอมีประสบการณ์เยอะช่วยรับภาระหน่อยนะ คืนนี้ฉันมีงานเลี้ยงสำคัญ คงต้องกลับเร็วหน่อย พูดจบโตจือเติงก็เลิกงานตรงเวลาเป๊ะ ทิ้งงานทั้งหมดไว้ให้ฉันคนเดียว ฉันต้องทำโอทีคนเดียวจนดึกดื่น มองตัวเลขแน่นเต็มหน้าจอคอมจนตาลายปวดหัว กลับถึงบ้านก็เกือบตี 1แล้วบนโต๊ะยังมีชามซุปร้อนร้อนวางอยู่ หัวใจฉันอุ่นขึ้นมา ดื่มซุปหมดชามก็ล้มตัวลงเตียงหลับสนิท วันรุ่งขึ้นฉันถูกเสียงนาฬิกาปลุกให้ตื่น พอลืมตาก็จำได้ว่างานยังไม่เสร็จ ฉันครางออกมาเบาๆ จำใจลุกขึ้นมาเปิดคอม แต่พอเห็นหน้าจอฉันก็ชะงักงัน ไฟโครงการของฉันถูกเปิดอยู่แล้ว ด้านในคือส่วนวิเคราะห์ข้อมูลที่ฉันเพิ่งทำได้ครึ่งเดียว แต่ส่วนที่เหลือกลับมีคนทำเสร็จแล้ว ทุกอย่างเสร็จและสมบูรณ์มากๆ ข้อมูลในเอกสารนี้ดีมากไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ ตอนนี้ทุกหัวข้อถูกเติมเต็มชัดเจนยิ่งกว่าที่ฉันทำเองเสียอีก ทั้งแม่นยำทั้งลึกซึ้ง นี่มันไม่ใช่ระดับที่ฉันจะทำได้เลย มุมขวาล่างของหน้าจอคอมอมีโพสต์อิฐสีชมพูเล็กๆแปะอยู่ใบหนึ่ง บนกระดาษเป็นลายมือคุ้นตาของเหลียวเฟี้ยวเฟียว นอนเร็วหน่อยสิฉันเขียนแผนจากฟ้าประทานนี่ให้แล้วนะ ใจฉันปั่นป่วนไปหมด ถึงวันจันทร์ ฉันทำได้แค่หลับหูหลับตาขึ้นไป present สีหน้าของผู้อำนวยการจากเฉยเฉยกลายเป็นตกใจ และสุดท้ายก็เป็นชื่นชม จางปี้ฝานการวิเคราะห์ครั้งนี้ทำได้ดีมาก ลึกมาก มีมิติ ไม่คิดเลยว่าเธอจะมีฝีมือแบบนี้ ฉันก้มหน้ารู้สึกร้อนเผาไปทั้งใบหน้าโตจือเติงที่นั่งข้างล่าง สีหน้าแย่มาก เลิกประชุมแล้ว โตจือเติงก็ดักฉันไว้ที่ห้องช้า จางปี้ฝานเดี๋ยวนี้เก่งขึ้นนะ ไปลอกของใครมาล่ะ หรือว่าจ่ายเงินให้ใครเขียนให้ ฉันเตือนนายไว้ก่อนเลย อย่าคิดว่าเล่นก็เล็กๆน้อยๆแล้วจะไต่เต้าได้ ฉันจะคอยจับตาดูเธอเอง ฉันไม่อยากเถียงกับโตจือเติง เลยเมินเขาแต่เรื่องนี้ก็ได้เตือนสติฉันขึ้นมาหนึ่งอย่างหลิวเฟี้ยวเฟี้ยวไม่ใช่ผีธรรมดา ไม่รู้ว่าตอนที่เธอมีชีวิตอยู่เธอคือใครกันแน่ คืนนั้นเป็นครั้งแรกที่ฉันไม่ได้คุยเรื่องงาน แต่ถามถึงอดีตของเหลียวเฟี้ยวเฟี้ยวแทน เฟี้ยวเฟี้ยวเมื่อก่อนพี่ทำงานอะไรเหรอ ทำไมถึงติดอยู่ที่บ้านหลังนี้ล่ะ พี่ตายได้ยังไงกัน ในห้องเงียบสนิทจนฉันคิดว่าเธอคงไม่ตอบ จู่ๆแล็ปท็อปของฉันก็สว่างขึ้นเอง บนหน้าจอเปิดหน้าเว็บค้นหาแล้วตัวอักษร ก็เหมือนมีนิ้วมือที่มองไม่เห็นพิมพ์ทีละตัว เหลียวเฟี้ยวเฟี้ยวผลการค้นหาก็เด้งขึ้นมาบรรทัดแรกเป็นลิงก์ข่าวหนึ่ง เมื่อ 5 ปีก่อนเหลียวเฟี้ยวเฟี้ยวหัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์ของบริษัทยักษ์ใหญ่ไอคอน เสียชีวิตกระทันหันเพราะอุบัติเหตุรถชน ดาวรุ่งของวงการดับวูบบริษัทไอคอนนั่นแหละบริษัทที่ฉันทำอยู่ตอนนี้ และสถานที่เกิดอุบัติเหตุก็ระบุว่าอยู่หน้าคอนโดนี้พอดี ที่แท้รูมเมทของฉันเคยเป็นรุ่นพี่ระดับตำนานของบริษัทเดียวกัน นั้นที่พี่อยู่ที่นี่ก็เพราะอุบัติเหตุรถชนครั้งนั้นเหรอ ผ่านไปพักใหญ่เสียงของเหลียวเฟี้ยวเฟียวก็ดังในหัวฉัน ไม่ใช่ หัวใจฉันหดเกร็ง ยังไม่ทันถามต่อ เสียงนั้นก็หายไปแล้ว หลายวันต่อมา บรรยากาศในบริษัทก็กลับมาสงบ โตจือเติงคงหา หลักฐานเอาผิดฉันไม่ได้เลยยอมสงบไปชั่วคราว ไม่นานบริษัทก็ต้องเข้าประมูลโปรเจกต์ต่างประเทศสำคัญมาก ผู้อำนวยการระบุให้ฉันเป็นคนรับผิดชอบแผนหลักของการประมูลครั้งนี้ ทุกคนต่างตกใจ โดยเฉพาะโตจือเติง ตาเขาแทบถลนออกมา ฉันรู้ว่านี่เป็นผลงานของแผนครั้งก่อน เป็นผลงานของเหลียวเฟียวเฟียว ฉันกดดันมาก โปรเจกต์นี้เกี่ยวข้องว่าฉันจะได้เซ็นสัญญา เป็นพนักงานประจำและได้เลื่อนตำแหน่งหรือเปล่า ฉันเลยเอาเอกสารทั้งหมดกลับบ้าน เหลียวเฟียวเฟียวกลายเป็นอาวุธลับที่แข็งแกร่งที่สุดของฉัน ฉันรับหน้าที่ลงมือทำและ present เธอรับหน้าที่ให้ไอเดียและกำหนดทิศทาง แผนก็เป็นรูปร่างอย่างรวดเร็ว ฉันมั่นใจสุดๆ1 วันก่อนวันประมูล ฉันอัปโหลดไฟล์สุดท้ายขึ้นเซิร์ฟเวอร์แชร์ของบริษัท แล้วก็ส่งเมลให้ผอ วันรุ่งขึ้นฉันเดินเข้าห้องประชุมอย่างมั่นใจ แต่พอคลิกไฟล์นั้นบนเซิร์ฟเวอร์แชร์ หัวใจฉันก็หดเกร็งทันที ไฟล์แผนของฉันหายไปแล้ว ไฟล์แนบในอีเมลที่ส่งให้ผู้อำนวยการก็กลายเป็นตัวอักษรเพี้ยนหมด มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทั้งๆที่เมื่อคืนฉันจำได้ชัดว่าอัปโหลดเสร็จแล้ว ผู้อำนวยการขมวดคิ้ว จางปี้ฝาน เกิดอะไรขึ้น ตอนนั้นคู่แข่งของฉันก็เริ่มยิ้มรอดูฉันขายหน้า มือฉันเย็นเหงื่อซึม สมองว่างเปล่าไปหมด ในจังหวะนั้นเอง ฉันเห็นโตจือเติ้งยืนอยู่หน้าประตูห้องประชุม มุมปากยกขึ้นเป็นรอยยิ้มเย็นเยียบสะใจ ต้องเป็นเขาแน่ๆ ต้องเป็นฝีมือของเขาแน่ๆ ฉันหลับตาลงด้วยความสิ้นหวัง ทันใดนั้น จอใหญ่ในห้องประชุมสว่างขึ้นเอง ทุกคนสะดุ้งตกใจ บนจอปรากฏโฟลเดอร์หนึ่งที่ชื่อว่า จางปี้ฝาน จากนั้นโฟลเดอร์ก็เปิดเองทันที ไฟล์ present PowerPoint สมบูรณ์ปรากฏต่อหน้าทุกคน สไลด์ต่างๆ เริ่มเล่นเองอัตโนมัติ เห็นแบบนั้นแล้ว ทุกคนที่อยู่ในห้องพากันตะลึง ฉันได้สติกลับมา รีบคว้าโอกาสนี้ไว้ทันที เริ่มอธิบายตามสไลด์ไปทีละหน้า การ present ทั้งหมดลื่นไหลอย่างไม่น่าเชื่อ ราวกับซ้อมมาหลายพันรอบแล้ว พอฉันพูดจบสไลด์สุดท้ายแล้วโค้งขอบคุณ ห้องประชุมเงียบกริบ แล้วทันใดนั้นก็ระเบิดเสียงปรบมือดังกึกก้อง ผู้อำนวยการลุกขึ้นปรบมือเป็นคนแรก มองฉันด้วยสายตาชื่นชม ปนความสงสัยเล็กน้อย จางปี้ฝาน ผู้ช่วยของเธอเก่งมากนะ ฉันยิ้มเจื่อนเจือน สายตากวาดไปทางประตู เห็นโตจือเติงหน้าซีดเหมือนเถ้าถ่าน การประมูลสำเร็จลุล่วง พวกเราได้โปรเจกต์ใหญ่ครั้งนี้มา หลังจากประชุมเสร็จ ผู้อำนวยการเรียกฉันไปที่ห้องทำงานของเขา ใจฉันเต้นไม่เป็นจังหวะ เตรียมใจไว้แล้วว่าคงถูกไล่ออก ยังไงการให้เกิดเรื่องประหลาดแบบนั้นกลางการประมูล มันช่างเหลือเชื่อเกินไปจริงๆ ผู้อำนวยการปิดประตู แล้วผายมือให้ฉันนั่ง เขาไม่พูดอะไรทันที แต่เปิดลิ้นชักที่ล็อกอยู่ หยิบแฟ้มประวัติพนักงานปกทองออกมา เขาเลื่อนแฟ้มมาทางฉัน ฉันเห็นชื่อบนปกเหลียวเฟี้ยวเฟี้ยว และรูปถ่ายที่ฉันเคยเห็นในเน็ต ใบหน้าสะอาดสวย คมคาย เธอเป็นอัจฉริยะคนหนึ่ง เสียดายฟ้าดูจะอิจฉาคนเก่ง คอนโดที่เธอประสบเหตุเป็นห้องที่บริษัทจัดให้เธออยู่ หลังจากเกิดเรื่องขึ้น ห้องนั้นก็ถูกปล่อยทิ้งร้าง ต่อมาบริษัทอยากดึงห้องนั้นกลับคืน แต่พนักงานที่ส่งไปทุกคนถูกหลอกจนกลัวขวัญหนี นานเข้า ข่าวลือว่าที่นั่นมีผีก็แพร่กระจายไป จนกระทั่งเธอโผล่มา ตอนเห็นที่อยู่ห้องเช่าของคุณ ผมแปลกใจมาก ผมคิดว่าคุณต้องทนไม่ได้แน่ ไม่เกิน3 วันต้องร้องไห้ขอย้ายออก แต่คุณกลับไม่เป็นแบบนั้น จางปี้ฝาน การแสดงของคุณในการประชุมวันนี้ทำให้ผมนึกถึงเหลียวเฟี้ยวเฟี้ยวเมื่อ5 ปีก่อน ที่เก่งกาจไม่แพ้กัน และน่าประหลาดใจพอกัน เธอไม่สงสัยบ้างเหรอ ว่าทำไมเหลียวเฟี้ยวเฟี้ยวถึงติดอยู่ในห้องนั้น ไม่ยอมไปผุดไปเกิด หัวใจฉันเต้นแรง ผู้อำนวยการถอนหายใจหยิบเอกสารอีกชุดออกมาจากแฟ้ม มันคือรายงานสอบสวนภายในที่ถูกระงับไปแล้ว เมื่อปีนั้น ตอนที่เหลียวเฟี้ยวเฟี้ยวรับผิดชอบโปรเจกต์หนึ่ง เธอพบว่ามีคนในผู้บริหารบริษัทฉวยโอกาสตำแหน่งทำธุรกรรมหุ้นวงใน เป็นเงินจำนวนมหาศาล เธอเก็บหลักฐานเอาไว้แล้ว เตรียมรายงานต่อคณะกรรมการบริษัท แต่ก่อนวันรายงานเพียงไม่นาน ก็เกิดอุบัติเหตุรถชนขึ้น ตอนนั้นทุกคนคิดว่าเป็นแค่อุบัติเหตุ มีแค่ผมคนเดียวที่รู้สึกว่ามันแปลกๆ ผมเลยลอบสืบเรื่องนี้ แต่ฝ่ายนั้นลบคราบทุกอย่างสะอาดหมดจด ผมหาอะไรไม่เจอเลย การสืบสวนจึงต้องหยุดลงกลางคัน เพราะผู้บริหารระดับสูงที่ถูกสงสัยทำหุ้นวงในคนนั้นแซ่โต ก็คือพ่อของโตจือเติงรองประธานบริษัท สมองฉันดังก้องขึ้นมา เบาะแสทั้งหมด ในชั่วขณะนั้นถูกเชื่อมโยงเข้าหากัน เหลียวเฟี้ยวเฟี้ยวไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุ เธอถูกฆาตกรรมต่างหาก ที่เธอยังวนเวียนอยู่ในห้องนั้น ก็เพราะมีความอยุติธรรมฝังใจมหาศาล และเรื่องที่ยังทำไม่สำเร็จ ส่วนโตจือเติงที่คอยเล่นงานฉัน ไม่ใช่แค่เพราะอิจฉา แต่เพราะรู้สึกผิดกลัวความจริง เขากลัวว่าฉันจะเหมือนเหลียวเฟี้ยวเฟี้ยวเมื่อก่อน ไปพบความลับของพ่อเขาเข้า ฉันกลับถึงบ้าน เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าห้องนี้หนาวเหน็บขนาดนี้ ฉันเล่าสิ่งที่ผู้อำนวยการบอกฉัน ให้คนในอากาศฟังแบบคำต่อคำ ทันใดนั้น อุณหภูมิทั้งห้องลดฮวบลง คลื่นโทสะเงียบงันเย็นเยียบลูกหนึ่ง อัดแน่นด้วยความเครียดแค้นกระจายไปทั่วห้อง หนาวเหน็บ ฉันไม่เคยสัมผัสอารมณ์รุนแรงแบบนี้มาก่อน มันคือการกดข่มของความแค้นที่อยากทำลายล้างทุกอย่าง ฉันก็แอบหวาดกลัวอยู่บ้าง แต่เจ็บปวดใจมากกว่า เหลียวเฟี้ยวเฟี้ยว ใจเย็นลงก่อนนะ คุณดีจะแก้แค้น10 ปีก็ยังไม่สาย เราอย่าทำอะไรด้วยใช้อารมณ์ พี่วางใจได้ เรื่องนี้หนูจะช่วยพี่สืบให้ถึงที่สุดแน่นอน เราจะต้องหาหลักฐานให้เจอ ให้คนผิดต้องชดใช้ด้วยเลือด ผมสั้นสะบัดไหวเล็กน้อยคลื่นความเครียดแค้นแทบจะจับต้องได้ลูกนั้น ค่อยๆสงบลงทีละน้อย ฉันกับเหลียวเฟี้ยวเฟี้ยววางแผนล้างแค้นอย่างละเอียดถี่ถ้วน ฉันรับผิดชอบหาหลักฐานภายในบริษัท ส่วนเหลียวเฟี้ยวเฟี้ยวใช้ skill แฮกเกอร์ระดับเทพของเธอ แทรกซึมเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์เก่าของบริษัท ไม่นาน เธอก็พบในมุมหนึ่งของฐานข้อมูลที่ถูกทิ้งร้าง ไฟล์การเงินหลายไฟล์ที่ถูกเข้ารหัสไว้ นั่นคือหลักฐานที่ปีนั้นเธอยังส่งไม่ทัน แต่มีก็แค่นี้ยังไม่พอ พวกเราต้องการหลักฐานตรงกว่านี้ เพื่อลากฆาตกรตัวจริงขึ้นศาลโตจือเติงจึงกลายเป็นจุดเจาะของเรา ฉันเริ่มเข้าใกล้เขาอย่างเงียบๆเพราะเรื่องในวันประมูล เขาเกลียดฉันเข้าใส่ ถึงขั้นใช้เส้นสายของพ่อเขา มากดดันหัวหน้า ทุกการเคลื่อนไหวของเขากลายเป็นเบาะแสให้เราตามรอยพ่อเขา เหลียวเฟี้ยวเฟี้ยวไล่ดูประวัติการติดต่อของโตจือเติง แล้วเจอตู้เมลลับของพ่อเขา ในนั้นมีอีเมลฉบับหนึ่งเมื่อ 5 ปีก่อน เนื้อหาเป็นไฟเสียงช่วงหนึ่ง เฟียวเฟียวอเว่นถอดรหัสไฟนั้น ข้างในดังขึ้นว่า เป็นเสียงชายคนหนึ่งพูดอย่างตื่นตระหนก คุณโตครับ เบรกของรถเหลียวเฟี้ยวเฟี้ยว ผมจัดการลงมือเรียบร้อยแล้ว รับรองไม่พลาดแน่นอน เงินจะโอนมาเมื่อไหร่ครับ งานเสร็จแล้วส่วนของนายไม่ขาดแน่ ส่วนของแกฉันไม่ลืมหรอก ฉันจำเสียงนั้นได้ เป็นเสียงพ่อของโตจือเติง นี่แหละหลักฐานมัดตัวชัดๆ โตจือเติงคงถูกจนมุม เขาจึงยื่นคำร้องฟ้องฉันต่อฝ่ายวินัยของบริษัท กล่าวหาว่าฉันใช้สกินแฮกเกอร์ขโมยความลับบริษัท แล้วส่งข้อมูลแผนประมูลให้คู่แข่ง เขายังเชิญพ่อที่เกษียณไปนานแล้ว มาขึ้นให้การต่อบอร์ดบริหารเพื่อช่วยเขาจางปี้ฝานหน้าเธอเป็นแค่พนักงานใหม่เพิ่งจบมาไม่นาน จะไปทำแผนสมบูรณ์แบบขนาดนั้นได้ยังไง เบื้องหลังเธอต้องมีใครสักคนแน่ ในการประชุมครั้งนั้นเธอถึงกับใช้เทคโนโลยีไม่รู้ที่มา ควบคุมคอมพิวเตอร์ต่อหน้าคนทั้งห้อง นี่เป็นภัยคุกคามใหญ่ต่อความปลอดภัยของบริษัท พ่อของโตจือเติงนั่งข้างเก้าอี้ประธานทำหน้าปวดร้าว ท่านทั้งหลายแม้ผมจะเกษียณแล้ว แต่ผมยังผูกพันกับบริษัทนี้ พวกมอดไม้แบบนี้ห้ามเก็บไว้เด็ดขาด คำพูดเพิ่งจบทุกจอในห้องประชุมก็สว่างขึ้นพร้อมๆกัน บนหน้าจอปรากฏขึ้นมาก็คือรายงานสอบสวนของเหลียวเฟียวเฟียว เกี่ยวกับการซื้อขายหุ้นวงในเมื่อ 5 ปีก่อน จากนั้นจอก็เริ่มเลื่อนแสดงอีเมลต่างๆ กับประวัติการโอนเงินจากการทำหุ้นวงในของคุณโต พร้อมๆคนอื่นนทุกคนต่างตะลึงงัน ปิดมันสิเร็ว ปิดเดี๋ยวนี้ พ่อของโตจือเติงร้องลั่น แต่ระบบก็หลุดการควบคุมไปแล้ว ท้ายสุดหน้าจาก็หยุดที่หน้าเล่นเสียง ไฟเสียงว่าจ้างค่านั้นถูกเล่นออกมาเอง เสียงทุ้มเย็นชาโหดเหี้ยมของคุณโต ก้องชัดไปทั่วทุกมุมห้องประชุม ตอนนี้ทั้งห้องประชุมเงียบสนิท ทุกสายตาหันไปจ้องโตจือเติง กับใบหน้าซีดขาวไร้เลือดของพ่อเขา เขาทรุดลงบนเก้าอี้เหมือนถูกดูดพลังชีวิตออกหมด ทุกอย่างจบสิ้นลงแล้ว พ่อของโตจือเติงถูกตำรวจจับตัวไป เขาต้องเผชิญโทษหนักตามกฎหมาย โตจือเติงก็ถูกบริษัทไล่ออก กลุ่มไอคอนผ่านการชำระล้างครั้งใหญ่ ผู้อำนวยการถูกแต่งตั้งขึ้นเป็น CEO ส่วนฉันเพราะมีผลงานใหญ่ในเรื่องนี้ จึงได้เลื่อนตำแหน่งอย่างรวดเร็วเป็นผู้จัดการโครงการ ยังได้รับโบนัสก้อนโตอีกก้อนหนึ่ง ไม่กี่วันหลังได้เงินฉันไปหาเจ้าของห้องเพื่อซื้อคอนโดผีสิงห้องนั้น จัดการเอกสารทุกอย่างเสร็จฉันกลับมาบ้าน คราวนี้บนโต๊ะไม่มีข้าวปลาที่ห้องก็เงียบสงัดว่างเปล่า พอเดินไปที่โต๊ะฉันเห็นโพสต์อิฐสีชมพูแผ่นคุ้นตา ลายมือบนกระดาษใหญ่กว่าทุกครั้ง เหมือนพร้อมจะสลายไปกับอากาศทุกเมื่อ ขอบใจนะ น้องเอ๋ย พี่ต้องไปแล้ว ฉันรู้ว่าความปรารถนาค้างคาของเหลียวเฟี้ยวเฟี้ยวสำเร็จแล้ว ในที่สุดเธอก็ไปยังที่ที่ควรไปได้สักที ฉันสูดน้ำมูกหยิบกระดาษใบนั้นขึ้นมา ก็เห็นว่าข้างใต้มีบัตร ATM ใบหนึ่งวางอยู่ ใต้บัตรมีตัวอักษรเล็กๆอีกบรรทัด รหัสคือวันเกิดของเธอ ข้างในเป็นเงินเก็บทั้งหมดที่พี่สะสมไว้ตอนยังมีชีวิต ไม่มีสักสตางค์ที่มาจากการทำหุ้นวงใน อย่าลืมจ่ายค่าไฟแทนพี่ด้วยล่ะ ตอนนั้นลมยามเย็นพัดผ่านแผ่วเบาไล้แก้มฉัน อ่อนโยนราวคำลาจากครั้งสุดท้าย